สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้แสนรักนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะมารู้จักการขยายพันธุ์ต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ต้นไม้มีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ นี่คือการขั้นตอนการปลูกโดยการเพาะเมล็ดนะคะเด็กๆ ต่อไปการตอนกิ่งหรือปักชำเราต้องรดน้ำดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะเด็กๆ เราจึงจะเจริญเติบโตงอกงามนะคะเด็กๆ โอมีเพลงต้นไม้เพื่อนรักนะคะ เด็กๆมาลองท่องเนื้อตามครูโอก่อนนะคะ ต้นไม้เป็นเพื่อนกับเรา ต้นไม้เป็นเพื่อนกับเรา รดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนดื่มน้ำ เห็นไหมคะเด็กๆกำลังรดน้ำต้นไม้ ดอกไม้จะเป็นเพื่อน ไม่เด็ดดอกไม้ ไม่ทำร้ายเพื่อน ต้นไม้และดอกไม้กับเราเป็นเพื่อนรักกัน เรารักกัน ส่งยิ้มให้ มาลองพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ ต้นไม้กับเรารดน้ำต้นเพื่อนดื่มน้ำ ดอกไม้จะเป็นเพื่อนเรา ไม่ได้ไม่ทำร้ายเพื่อน ไม้และดอกไม้กับเราเป็นเพื่อนรักกัน เราพบกันทุกๆวันส่งยิ้มทักทาย ต้นไม้เป็นเพื่อนกับเรารดน้ำให้เพื่อนดื่มน้ำ ดอกไม้จะเป็นเพื่อนเรา ไม่เด็ดดอกไม้ไม่ทำร้ายเพื่อน ต้นไม้และดอกไม้กับเราเป็นเพื่อนกัน เรารักกันทุกๆวันส่งยิ้มทักทาย ตบมือหน่อยค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามารู้จักการปลูกต้นไม้กันค่ะเด็กๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการปลูกต้นไม้นะคะ ต้องมีอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้ เช่น ที่พรวนดิน ไม้ และบัวรดน้ำนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามนั่นเองค่ะ การบ้าน ครูโอมีตัวเลือกให้เด็ก2อย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ให้นักเรียนทดลองปลูกต้นถั่วงอกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเพาะถั่วงอกแบบง่ายๆกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็น
เข้ามา
ถั่วเขียวครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ได้ด้วยนะคะเด็กๆ
เสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ครับ อันนี้ผมแช่น้ำไว้1คืนครับ สังเกตที่เม็ดถั่วเขียวครับเนี่ยเราจะต้องแช่น้ำให้เปลือกนิ่มนะ สังเกตดู เปลือกจะเริ่มปริแตกมาอย่างนี้แล้วครับ
ใช่ไหมครูโอ
เห็นไปว่าใช้ได้แล้วนะ ผมแช่ไว้1คืนครับ
เพราะมันเจริญ
เสร็จแล้วเราก็จะต้องเตรียมเป็นภาชนะที่เราจะใช้เป็นตัวเพาะครับ ผมก็ใช้เป็น เข่งที่ใส่ขนมจีนครับ เวลาที่เราซื้อขนมจีนจากตลาดมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดเก็บไว้ใช้งานได้ครับ เสร็จแล้ววันนี้เราจะเพาะในนี้เลยครับ เป็นลังถึงครับ ใช้เป็นซึ้งหรือลังถึงเก่าๆก็ได้ครับ ที่ไม่ได้ใช้ก็ได้นะ หรือว่า ใครสะดวกใช้เป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครไม่มีลังถึงหรือว่า จะใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นกระมัง ที่สามารถ รองน้ำได้ครับ ผมใช้เป็น กระมังที่มีรูครับ เพื่อให้น้ำระบายลงไปได้นะครับ แล้วก็กระมังตรงนี้เอาไว้สำหรับรองน้ำไม่ให้ไหลเลอะเทอะครับ เสร็จแล้วเราพอเสร็จเราก็หาภาชนะทึบแสงครับ เป็นกระมังใบใหญ่ๆก็ได้ครับ หรือว่าถุงดำถุงพลาสติกดำก็ได้นะนำมาคลุมไว้อีกรอบครับ เพื่อให้ถั่วงอกเราขาวสวยน่าทานนะครับ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ลังถึงครับ ถ้าเกิดลังถึงก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าข้างล่างเขากันไม่ให้น้ำไหลเลอะเทอะได้ด้วยครับ แล้วก็ตัวลังถึงก็จะมีเป็นช่องรูๆอยู่แล้วด้วยครับ ตัวนี้ก็จะช่วยระบายน้ำได้ดีเลยครับ ก็ให้เรานำกระจาดพลาสติกครับ
จำขั้นตอนให้ดีนะคะเด็กๆ
ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันมีรูสามารถระบายน้ำได้ครับ แล้วก็เม็ดถั่วเขียวไม่ลอดรูออกไปนะครับ แล้วก็ นำเม็ดถั่วเขียวที่เราแช่น้ำแล้วครับ ใส่ลงไปได้เลย กะปริมาณพอสมควรนะครับ ให้เต็มแต่ว่าอย่าแน่นเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ ถั่วเขียวงอกขึ้นมาแล้ว มันจะเต็มขึ้นมาเลยครับ ฟูมขึ้นมาเลยนะ เกลี่ยๆให้ทั่วๆครับเนี่ยอย่างเงี้ย ชั้นหนึ่งผมใส่ได้2กระจาดครับ ทำเหมือนกันเลยครับ
คะ
ใส่ถั่วเขียวเอาไว้เลย เนี่ยครับสังเกตดูเห็นไหมเม็ดถั่วเขียวจะไม่ลอดรูมาได้นะครับ
นะคะในบ้าน
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำจะไหลไปหมด ต้องหาที่ตาถี่ๆหน่อย นี่ครับ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรา ปิดฝาไว้นะครับการที่เราปิดฝาไว้เพื่อไม่ให้ถั่วเขียวหรือถั่วงอกของเราโดนแสงครับเวลาที่งอกขึ้นมาแล้วก็จะขาวสวยไม่ออกเป็นสีเขียวนะ ปิดเพื่อเก็บรักษาความชื้นด้วยครับสำหรับถั่วงอกก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ3วันครับแล้วก็ในระหว่าง3วันนี้เราก็ต้องคอยหมั่นรดน้ำด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีเวลาหน่อยก็รดเช้าก็วันเย็นเลยก็ได้นะครับเปิดฝามาแล้วก็เอาน้ำเวลารดนี่ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก็เปิดฝาขึ้นมาเลยครับแล้วก็ ราดน้ำลงไปได้เลยครับราดลงไปให้ทั่วเม็ดถั่วเขียวครับ ถ้าเกิดเป็นลังถึงนี้ก็จะง่ายเพราะว่าราดมันก็จะไหลลงไปข้างล่างเลยชั้นล่างก็เหมือนกันครับผมจะวางสลับวางกันนะครับไม่ได้ให้ซ้อนกัน แล้วน้ำที่เราลดไปเสร็จก็จะไปอยู่ข้างก้นลังถึงครับ ถ้าเกิด หลายวันแล้วน้ำเริ่มที่จะไม่สะอาดเราก็สามารถเททิ้งได้นะครับแล้วก็หรือว่าใครจะสะดวกยกตะกร้าไปแล้วก็ไปราดน้ำที่ก๊อกนี้ก็ได้ครับ แต่ใช้เป็นน้ำสะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ลังถึงเหมือนเดิมครับปิดฝาเก็บไว้เลย อย่าลืมคอยหมั่นรดน้ำนะครับถ้าเกิดใครมีเวลาหน่อยก็รดบ่อยยิ่งบ่อยยิ่งดีครับ เพราะว่าจะทำให้ถั่วงอกสะอาดแล้วก็ถั่วงอกจะโตเร็วครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีเวลาก็เช้ากลางวันเย็นหรือว่าเช้าเย็นก็ได้ครับซึ่งก็เพียงพอต่อการเพาะถั่วงอกแล้วครับแล้วก็ส่วน เม็ดถั่วเขียวที่ยังเหลืออยู่ครับเดี๋ยวผมจะ เพาะใส่กระป๋องตัวนี้ไว้ด้วยครับ เลย เกลี่ยให้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวผม นำน้ำที่ใช้แช่ทิ้งไปก่อนครับว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบูดได้ง่าย เสร็จแล้วก็หาฝาหรือว่าภาชนะทึบแสงนะครับมาปิดทับเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้ถั่วงอกโดนแสงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เพาะถั่วงอกมาได้ประมาณ12ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ดูนะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะเริ่มแตกแล้ว
นี่เลย นี่พอผ่านไป 12ชั่วโมงครับ ถั่วงอกก็จะเริ่มงอกออกมาแล้ว เห็นเป็นรากแล้วครับเนี่ย นี่ก็ให้เราเปิดฝาแล้วก็รดน้ำครับใช้เป็นน้ำสะอาดครับน้ำดื่มหรือว่าน้ำก๊อกก็ได้นะครับ
จะนอนงอก นะ
ราดลงไปให้ทั่วเลย
เจริญงอกงามเติบโต
ปริมาณก็พอสมควรครับกะให้น้ำไหลผ่านได้ทั่วตัวเม็ดถั่วเขียวครับ นี่เลย ทั้งสองชั้นเลยครับ มันกำลังงอกสวยเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับนี่ก็พักรอครับอันนี้ตอนคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกทีค่อยมารดน้ำ แล้วก็มาดูในส่วนของ ในกระมังบ้าง ในกระมังก็ งอกแล้วเหมือนกันครับเนี่ย ทำเหมือนกันเลยครับราดน้ำลงไปให้ทั่วเลย
มันจะได้เยอะ ใช้ภาชนะ
เสร็จแล้วก็ปิดเอาไว้เหมือนเดิมครับ เท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามารดน้ำไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ผ่านมา24ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูถั่วงอกกันเลยครับ
มาดูนะคะเด็กๆโตขึ้นอีกนิดนึงแล้วเห็นไหมคะ
นี่ครับ ถั่วงอกก็จะเริ่ม งอกยาวขึ้นมาแล้วนะครับ ทำง่ายมากครับ เราก็เหมือนเดิมครับรดน้ำเลย รดชั้นล่างก่อน งอกมาแล้วเช่นกันครับ น้ำข้างล่างนี้ก็เปลี่ยนออกได้เลยครับ คอยเปิดดูครับในรังถึงก็เหมือนกันนะว่าน้ำข้างล่างเปลี่ยนสีหรือยังถ้าเกิดเปลี่ยนสีก็เททิ้งได้เลยครับ รดน้ำไปเลย
รดน้ำทุกวันเลย
ท่านี้นะครับ ฝาไปก่อนครับ ตอนนี้ถั่วงอกที่เราเพาะมาก็ได้36ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลย นี่เลย ตอนนี้จะ งอกยาวมาขนาดนี้แล้วครับ
ว้าว
เริ่มหน้าตาเป็นถั่วงอกแล้วนะ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำที่รองอยู่ด้านล่างเนี่ยครับนี้นำไปเททิ้งด้วยนะครับ หมั่นคอยเทน้ำแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเน่านะไม่ให้มันขึ้นราครับ
เปลี่ยนได้
เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับรดน้ำให้ทั่วเลย
น้ำ
เท่านี้แหละครับ ตอนนี้เราก็เพาะถั่วงอกมาได้2วันแล้วครับมาดูกันเลย
เริ่มฟู แล้วเห็นไหมคะเด็ก
นี่เลยครับ ถั่วงอกก็จะ งอกจนยาวขึ้นมาเกือบเต็มกระจาดแล้วนะครับเนี่ย
ๆเริ่มฟูนะคะ
ก็เหมือนเดิมครับรดน้ำนะ
รดน้ำ
ถึงตอนนี้ก็สามารถนำไปทานได้แล้วนะครับนี่แล้วแต่ความต้องการเลยว่าต้องการให้ถั่วงอกยาวขนาดไหน แต่3วันกำลังดีครับรดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับ นี่ก็จะงอกขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันครับเนี่ย แล้วก็ปิดฝาไว้เลยครับ ตอนนี้ผมก็เพาะถั่วงอกมาได้ประมาณ2วันครึ่งครับหรือว่าประมาณ60ชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่เลย
คะ
ถั่วงอกก็จะ
นะคะขาวนะ
งอกขึ้นมาพร้อมนำไปประกอบอาหารแล้วครับ
ลองทำไป
สวยงามเลยครับ สีขาวสวยเลยนะ แต่ว่าถั่วงอกเราจะไม่ได้อวบอ้วนเหมือนตามร้านขายนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าอะไรเลยเราลดแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว นี่ครับ ถั่วงอกแบบปลอดสารจริงๆครับทานได้สนิทใจเลย สิ หรือว่าใครต้องการให้ยาวกว่านี้ก็ทิ้งไว้อีกก็ได้นะครับสัก3วันก็จะยาวขึ้นมาอีกครับเพราะว่าช่วงเวลาถั่วงอกมันยืดแล้วจะยืดเร็วมาก นี่ครับแค่ช่วงครึ่งวันก็ยืดมาขนาดนี้เลย จากที่เมื่อเช้าเราดูกัน นี่เลย ด้านล่างก็จะ เต็มครับตอนนี้คือยันกับซึ้งที่ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วลังถึง ความอวบอ้วนของถั่วงอกที่เราเพาะเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณสารอาหารที่ได้รับด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้น้ำประปารดอย่างเงี้ยเราควรจะรดให้ถี่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าถั่วงอกเขาจะได้มีสารอาหารจากน้ำเพราะว่าน้ำประปามันไม่ได้มีสารอาหารเยอะอยู่แล้วครับยิ่งรดถี่ก็จะทำให้ถั่วงอกไม่เน่าแล้วก็อวบอ้วนยิ่งขึ้นด้วยครับ แต่ก็ไม่มีเวลาเงี้ยรดแค่เช้าเย็นก็จะได้ถั่วงอกที่ อาจจะดูผอมนิดนึงครับแต่ว่าสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ นี่เราเพาะเองกับมือเลยดูน่าทานมากครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาครับ พอถั่วงอกได้ที่แล้วให้เราเก็บใส่ตู้เย็นเลยนะครับอย่างวันนี้ผมก็จะใส่เป็นกล่องที่มีฝาปิดอย่างเงี้ยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีกล่องอย่างนี้ก็ใช้เป็นถุงพลาสติกเลยก็ได้นะครับถุงพลาสติกใส่แล้วก็ผูกปากใส่ตู้เย็นสามารถเก็บได้ทั้งกระจาดนี้เลยนะครับ เนี่ยก็เก็บใส่อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เลยครับถั่วงอกก็จะไม่งอกต่อแล้วครับเราก็ยังคงความสดอยู่ได้นานเพราะว่าไม่ช้ำครับเราไม่ได้ดึงออกมาก่อนนะหรือว่าใครจะดึงออกมาเป็นต้นๆเลยก็ได้ครับดึงออกมาจากกระจาด แต่อย่างนั้นจะทำให้ถั่วงอกช้ำได้ง่ายครับก็จะเก็บได้ไม่นานมากอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นอาทิตย์เลยครับโดยที่ถั่วงอกไม่เน่าเสียครับนี่ก็เหมือนกันครับน่าทานมากครับถ้าเกิดเรามีภาชนะหรือว่าอะไรที่ดันด้านบนครับถั่วงอกจะสูงขึ้นมายาวเสมอกันครับเพราะว่ามันจะติดด้านบนเนี่ยความสูงจะเท่ากันหมดเลยครับ เวลาทานถ้าเกิดใครไม่ชอบให้รากยาวๆก็สามารถเอามีดตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัดด้านล่างเลยก็จะทำให้ตัดรากได้บางส่วนครับที่ยื่นลงมาก็จะทำให้ถั่วงอกดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยครับถั่วงอกที่เรา ดึงออกมาจากตะกร้าเราก็จะได้เป็นถั่วงอกหน้าตาอย่างนี้ครับ สิ ขาวสะอาดน่าทานมากครับ ทานได้สบายใจเลย เดี๋ยวผมลองดึงออกมาให้ดูนะครับ อย่างที่บอกครับใครต้องการตัดรากก่อนเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกก่อนรากด้านใต้นะครับ เนี่ยครับ ตัดรากออกเรียบร้อยแล้วก็ ขยุ้มดึงออกมาได้เลยครับ
ตะกร้าได้เลย
ก็จะมีถั่วงอกที่ ลงรากไม่ลงบ้างก็มีนะครับแต่ว่ามันก็ทานได้หมดอยู่แล้ว เราก็ยังไม่ต้องล้างหรือว่าทำอะไรมากนะครับเพราะว่าการที่เราไป ทำให้ถั่วงอกมันช้ำมันจะทำให้เก็บไว้ได้ไม่นาน ก็เก็บทั้งนี้เลย เขย่าเขย่าเอาเปลือกถั่วส่วนเกินบางส่วนออกไปก่อนครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาจะทานเราค่อยล้างอีกทีหนึ่งก็จะทำให้เปลือกถั่วงอกพวกนี้มันหลุดออกไปหมดอยู่แล้วครับ เก็บใส่กล่องมาได้เลย นี่ครับข้างล่างก็จะเหลือเป็นเปลือกถั่วอันนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับ เราก็มาดูในกระจาดกันบ้างครับ เดี๋ยวผม ตัดเอารากออกก่อนครับ นี่ครับ นี่ผมขยุ่มแล้วเก็บใส่กล่องนะครับเขย่าเปลือกถั่วออกด้วย นี่ครับ ได้เต็มกล่องเลย แล้วก็ยังเหลืออีก2กระจาดอันนี้เก็บไว้นานๆครับมุมไว้ทั้งกระจาดเลย สำหรับถั่วเขียวที่ใช้ก็ประมาณ1ถ้วยตวงครับถั่วเขียวดิบนะพอเราเพาะถั่วงอกเสร็จแล้วก็จะได้ถั่วงอกประมาณนี้เลยครับเยอะมาก ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับเพาะแล้วก็ทำง่ายมากๆครับเราก็จะได้มีถั่วงอกที่สะอาดไว้ทานกันเองได้เลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น่าทานไหมคะเด็กๆ
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ต่อไป การบ้านนะคะ เด็กลองเลือกดูนะคะ อันนี้นะคะครูโอจะให้เด็กปลูกเป็นต้นถั่วนะคะ โดยใช้เมล็ดถั่วเขียวเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้คือพี่ๆเทอมที่แล้วนะคะ ปีการศึกษาที่แล้ว เขาทำต้นถั่วค่ะ ครูโอจะให้เด็กสังเกตว่าต้นถั่ว มันเจริญงอกงามได้อย่างไร เป็นลำต้นมีใบได้ด้วยนะคะ เราต้องมาฝึกการสังเกตกัน อันนี้เด็กๆทำที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเหมือนกันค่ะ ภาชนะ ถั่วนะคะ แล้วก็เช็ดชู่ค่ะ อันนี้ปลูกโดยการไม่ใช้ดินเหมือนกันนะคะ เด็กๆเตรียมก่อนนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ พี่ๆกำลังฉีกเช็ดชู่นะคะ ใส่ก้นแก้ว แล้วก็เอาน้ำนะคะ ตักน้ำนะคะ ใส่แก้วให้เต็มให้ชุ่มฉ่ำก้นแก้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่เตรียมแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปที่แก้วนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะครูโอเขียนชื่อให้เด็กทุกคนเลย ผ่านไปนะคะ วันที่1เตรียมเรียบร้อยแล้วใส่แก้ว พอวันที่2ผ่านไป1คืนค่ะ ต้นถั่วเริ่มงอกเป็น แล้วไหมคะ งอกเป็นเส้นเล็กๆนะคะนั่นคือรากของมันนะคะ พอวันที่3นะคะเด็กเริ่มมีต้นที่เจริญเติบโตนะคะ ได้เร็วนะคะ นี่เริ่มเป็นลำต้นยาวสูงขึ้นมานะคะ พอวันที่4ปุ๊บ เริ่มออกมาเป็นใบถั่วแล้วค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตนะคะ ดึงดูมันจะมีทั้งราก มีทั้งลำต้นแล้วก็ใบนะคะ แต่ถ้าใครอยากปลูกไว้รับประทานก็ทำแบบข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือปลูกเป็นถั่วงอกมาผัดถั่วงอกกินได้เลยนะคะ เด็กๆลองเลือกดูนะคะว่าอยากปลูกแบบไหน แล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปแต่ละขั้นตอนนะคะ ที่ต้นถั่วงอกของเราหรือต้นถั่วของเราเจริญเติบโตได้อย่างไร แล้วก็ส่งการบ้านครูโอด้วยนะคะเด็กๆ อันนี้ใช้เวลาหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ครูโอรบกวนหน่อยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเวลาช่วยเด็กๆทำหน่อยนะคะ เด็กๆจะได้สนุกกับกิจกรรมนี้มากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ